สวัสดีครับ วันนี้ Sandto Shop มาดูรถให้คุณพี่พงษ์นะครับ ที่ชลบุรี บางพระนะครับผม ตอนนี้ช่างต่อกำลังประกอบ พัดลมนะครับ ก็ ตอนนี้ขั้วรวมนะครับผมกำลังปรับขั้วใหม่ เป็นไงเสียงดีเลยไง กรึบเลยใช่ไหม เดี๋ยวผมไปสตาร์ทนะครับผม
เปิดแล้วล่ะ
ฮะ
เปิดแล้ว
เปิดแล้ว
ถ้ามันหมุนค่อยนะ แต่ก็ได้อยู่
โอ้ยไม่ค่อยนะ ไม่ค่อยนะพี่ต่อเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีจังหวะไฮอีก
โอเค
ตอนที่พี่โยกนะคือมันตึกมันกระชากไงมันก็เลยฟูดฟูดอันนี้มันหมุนตลอดแล้วมันก็จะไม่ฟูด ช่างต่อบอกโอเคนะครับผม เห็นไหมมันจะดังฟู เห็นไหม
โอเคได้ดังพูดเลย
ก็ตอนเปิดมันก็จะฟูดแค่ตอนแรกไง
โอ้ยชิบหาย
ร้อนนะดิ โอเคเราต้องรอนิดนึง ตอนนี้คืออะไรเก่าครับผม ตรงนี้ มันหลุดไปเลยครับจะมี ที่มันเหมือนประกับเหล็กของกับตัวพัดลมอีกทีหนึ่งนะฮะอันนี้หลุด ไม่หลุดนะฮะอยู่ในนี้ก็ขันออกไป เพื่อไปเทียบอะไรนะครับผม อันนี้มอเตอร์เก่าก็หมุนอยู่ครับผมแต่ว่า หมุนไม่แรง ก็เปลี่ยนยากครับก็เลยเปลี่ยนใหม่ไปเลย โอเคทีนี้เราเครื่องเย็นสักหน่อยจะได้ประกอบกันนะครับ